สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ พบกับผม Sir Uric อีกเช่นเคยนะครับ อ่า วันนี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายของ BESIEGE แล้วนะฮะ เรามาดูกันว่ามันจะสุดท้ายจริงไหม คือผมจำไม่ได้ว่าเล่นถึงไหนแล้ว จำได้ว่าถึงรังไม้เนี่ย นี่ก็เป็นนี่สินะ เหลืออีกแค่สามด่านสุดท้ายนะฮะ ไปลุยกันเลยครับ สำหรับด่านนี้ก็ภารกิจเราคือฆ่าแกะฮะ เอ๊ะทำไมต้องฆ่าแกะด้วย ตัดเสบียงของข้าศึกนะฮะ ฆ่าแกะทั้งหมดเนี่ย คงมีอยู่ สมมุติแล้วกันว่ามีร้อยตัวเราฆ่าได้แปดสิบตัวนั่นเอง เรามาเริ่มสร้างเครื่องจักรสังหารกันเลยดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าจะสร้างแบบไหนนะ แต่ยังไงก็ต้องลองดูครับ ไปดูกันโอเคแล้วฮะ ต้นแบบของเราก็เอาแค่นี้แหละ ต้นแบบง่ายๆพอนะฮะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่า ฮะ สำหรับรถคันนี้ก็เป็นลักษณะแบบคล้ายๆเดินเหยียบซะมากกว่า ให้มันน้อยๆแล้วก็ทำส่วนต่อตรงนี้สำหรับการปีนฮะ ไปดูกันครับ ว่ามันใช้งานยังไง ฝูงแกะเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เราก็แค่วิ่งเหยียบๆไปแค่นั้นแหละ แต่ที่น่าคิดก็คือมันมีแกะอยู่พวกนี้อยู่ข้างบนเนี่ยเยอะอยู่นะฮะ เราจะขึ้นไปฆ่ามันได้ยังไง สำหรับพวกข้างล่างเนี่ยเราขับไปวิ่งไปมันก็ตายแล้ว เอาก็แกะนะฮะ ก็แค่แกะเฉยเราไปดูดีกว่าว่าเราสามารถขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้ไหม ก็ดูสิฮะ อยู่ดีมันก็ตกมาตาย แกะพวกนั้น มันก็วิ่งเข้ามาหาเรา ไม่รู้มันชอบอะไรนะ มันชอบวิ่งเข้ามาหาพวกรถพวกอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเสากระโดดที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือเอาไว้ใช้แบบ ถ้าเกิดว่ามันมี มันไม่ได้ผลนะ ต้องทำต่อ แกะสองตัวนี้รำคาญจัง <laughs> สังเกตเห็นว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมฮะ ซึ่งผมก็ได้สร้างส่วนที่ยกล้อขึ้นมา อ่า ไว้สำหรับปีนนั่นเอง อ่า อ่า ทีนี้เราก็สามารถ โอ้ย ติด <laughs> ขึ้นไม่ได้ หลุดไปเลย โอ้ หลุดไปเลยนะ หลุดไปเลย ไม่รู้ว่าใครมาสร้างบ้านนะ แต่ไม่เป็นไร เราจะทำภารกิจให้เสร็จ เราไม่ยอม ผมไปดูตรงนั้นทำไมวะเนี่ย เอ้ย อย่ามาขัดกันเองสิวะ โอ้โห จะไปด้วยกันเลยเว้ย ดูสิ เอ้า ไปด้วยกันก็ไป แต่เราไม่มาสนใจมัน <laughs> เพราะมันจะทำให้เราเขว คือด่านนี้มัน มันง่าย แต่เราต้องคิดหาวิธีที่ทำยังไงให้มันเร็วขึ้นนั่นแหละ ไปออกไป เนี่ย ครบละ แค่นี้นะฮะ แต่ผมสร้างสิ่งที่บอบบางไปหน่อย เราต้องใส่ตัวเหล็กนะฮะ เปลี่ยนเป็นเหล็กนั่นเอง อ่ะ ก็แล้วแต่ไอเดียใครจะมาคิดค้นกันในด่านนี้ ซึ่งมันไม่ใช่อะไรที่มันลำบากมากมาย คือมัน มันค่อนข้างง่ายฮะ ค่อนข้างง่าย อ่ะ ไปด่านต่อไปกัน โอ้ ด่านนี้ จุดประสงค์คือให้สามารถขับรถขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ไปลงฝั่งโน้นมีสามจุดนะฮะ สามจุดนะฮะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีข้าศึกพลธนูอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีลูกระเบิดนะฮะ แล้วก็มีอนุสาวรีย์ธนู ก็คือที่นี่ธนูนี่ยิ่งใหญ่มาก เอ้า เราไปสร้างใหม่เลย ไปลองลุยกันดูครับ ลุยกันเลยครับโอเคแล้วครับ เอาแค่นี้พอนะฮะ สำหรับผมสร้างปืนแค่สองกระบอก แล้วก็สร้างเล็กมากนะฮะ สิ่งที่ผมต้องการก็คือปืนกระบอกแรกนี่ ใช้ยิงระเบิดลูกนี้นะฮะ แล้วปืนกระบอกที่สองมาทำลายอนุสาวรีย์มันซะ เพื่อความสะใจล้วนๆนะฮะ แล้วก็หางด้านหลังนี่คือป้องกันการดีดตัวของปืนกระบอกแรก ไม่รู้ว่ามันจะดีดตัวแรงขนาดนั้นหรือเปล่านะ แล้วก็เพิ่มเกราะให้กับล้อต่างๆ เพื่อไม่ให้เสียหายจากการยิงธนูนะฮะ ในรอบแรก โอเค ในเมื่อพร้อมแล้วเราก็มาทดสอบกันว่าไอเดียนี้จะใช้ได้ผลไหมนะฮะ ก็ลุยกันเลย โอเค ได้ผลละ โอ้โห ธนูยิงตามมาโดนอีก นี่ก็ โอเคแล้วได้ผลแล้วนะฮะ ได้ผลเรียบร้อยแล้ว โอ้โห พลธนูที่นี่เก่งกาจสามารถมาก ซึ่งไอ้หางท้ายก็ไม่ได้ใช้ ไอ้ไม่ได้ใช้เลยฮะ ต่อไปก็เป็นการปีนขึ้นไป เราจะไปยิงข้างบนกันนะฮะ ยิงใกล้ๆนะฮะ เอาแบบเผาขนไปเลย ยิงข้างล่างแล้วมันอาจจะไม่โดนก็ได้ ใครจะไปรู้ เอาขึ้นไปถึงโน่นก่อนแล้วกัน เฮ้ย ทำไมล้อติดวะ รู้สึกว่าล้อโดนยิงปะเนี่ย ล้อติดไปล้อหนึ่งวะ เดี๋ยวไม่ไปเลย โดนธนูแน่ เราได้แล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็มาทำลายอนุสาวรีย์กันเถอะ เพื่อขวัญและกำลังใจของกองทัพเรานะฮะ เป้าหมายนั้นเอาไว้ที่หลัง เป้าหมายมีไว้พุ่งชนก็จริง แต่เราเอาความสะใจเป็นหลักนะฮะ เอาจะโดนให้ไหมเนี่ย ถ้าไม่โดนนี่ฮาเลยเนี่ย โอเค ตรงละ ตรงแล้วทีนี้ก็เล็ง ขอเทพเจ้าโซเงคิงจงช่วยลูกให้โดนด้วย <laughs> เรียบร้อย โอเค โดนยิง โดนยิงโดนธนูด้วยนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว ทีนี้เราก็ไปทำภารกิจของเราให้เสร็จสิ้นต่อไปนะฮะ ด้วยใช้ทรัพยากรที่น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ นี่ก็ผมก็ทำแค่นี้แหละ ก็ถือว่ายังใช้เยอะอยู่ เดี๋ยวเอาล้อออกสักสองล้อนะฮะ จะได้ใช้น้อย สองไป ส่วนอันสุดท้าย เอาเอาตกตกตก เดี๋ยวเหยียบคันเร่งไว้ฮะ เหยียบคันเร่งค้างไว้ ค้างไว้ ค้างไว้ ค้างไว้ฮะ มาดูหน่อย นี่ก็อันสุดท้ายฮะ เราต้องตกไปทำลายตัวเองเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วก็ หามุมสวยๆก่อน อ๋อ ลืม ลืม ลืมเหยียบคันเร่ง ไป ไปกัน <laughs> หลังจากงานเสร็จก็ แหลกสภาพนี้แล้วฮะ ปืนเปืนร่วงหมด แต่เรายังขับเคลื่อนได้นะฮะ แต่ขับแบบกลับด้านนั่นเอง อื้อหือ เหมือนรถ เหมือนรถ เอ่อ ทำลายประตูเลยผมทำลายหินนี่กัน อ่า โอเคนะฮะ โอเคละ ก็ต่อไปไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ โอ้ สำหรับโซนนี้ด่านนี้นะฮะ เป็นด่านสุดท้ายนั่นเอง แล้วก็จะเห็นได้ว่าภารกิจเราคือทำลายปราสาทตรงนี้นะฮะ มันเป็นแนวหอคอยแล้วก็มี ข้างใน มีรั้วรอบๆนะฮะ ทำลายได้เขาว่าอะไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มีทหารอยู่ แต่โชคดีที่มันไม่มีพลธนู อ่า มีแต่พลแบบ อัศวินนะฮะ มีดาบ มีโล่นะฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าเราจัดการมันได้ยังไง ดูกันเลยครับ อ่าโอเคนะฮะเอาแค่นี้แหละสำหรับ ไอ้ส่วนต่างๆของรถก็ ผมแค่เพิ่มแรงลูกระเบิดเข้าไปแล้วฮะไอ้ส่วนอื่นก็เป็นโช้คแล้วก็ เพิ่มท่อนไม้เข้าไปเพื่อไม่ให้โช้คมันดิ้นมากเกินไปนะฮะแล้วก็ล้อ พวกนี้แหละเพิ่มให้มันน้ำหนักดีขึ้นเองแล้วก็จุดสำคัญเขาคือระเบิดสามลูกนี้นะฮะแล้วก็มาควบคุมสายสปริงนี้ให้ได้หนึ่ง สอง สามให้เป็น ลำดับไปนะฮะหนึ่ง สอง สามไป เป้าหมายแรกเราคือฆ่าฐานราบก่อน แล้วค่อยมาจัดการป้อมปราการนะฮะ เราไปลองลุยกันเลยครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า โอเคนะฮะ เราก็พร้อมมาแล้วนะฮะ ก็มาลุยกันเลยนะครับ เราจัดการฐานราบข้าศึกไปเรียบร้อยแล้ว มันจะอาจจะ แหลกๆนิดนึงนะ เพราะว่ามัน เครื่องสิ่งก่อสร้างเราใหญ่เกินไปนิดนะฮะ ไม่รู้ไปลองยิงดูว่าจะถึงหรือเปล่า กลัวมันเลยไม่ใช่กลัวมันไม่ถึงหรอก โอเค ดอกแรกจัดไปสวยงามมากนะฮะ พังละลายลงมาแล้ว ปรับนิดนึง ดอกที่สอง เราเกือบจะชนะอยู่แล้วนะฮะ อ๋อ แค่ยิงแค่สองดอกก็สามารถชนะไปได้แล้วนะฮะ มาดูดอกที่สามกันว่าจะทำลาย ได้เยอะแค่ไหน เอาให้เละนะฮะ โอเค ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะฮะสำหรับ ด่านสุดท้ายนี้นะฮะทำลายได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สร้างพวก ปืนดีดขึ้นมาง่ายๆนะครับ โอเค เสร็จสิ้นภารกิจกัน ก็จบแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้ BESIEGE นะฮะ มันมีแค่ด่านพวกนี้ พวกนี้ก็ มันจะอัปเดตในอนาคตก็คือตอนนี้ยังไม่มีนั่นเอง มีแค่อิปซิลอนนี้อันเดียวนะฮะ อันอื่นก็ไม่มีละ แล้วก็มีที่หนึ่งที่น่าสนใจ เซตบล็อกนะฮะ ไปดูกันว่าบนนี้มีอะไร อืมหือ เป็นตัวทดสอบภารกิจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ มันไม่ มันจะมีบ้านมี อะไรต่างๆให้ ทำลายเคลื่อนที่ หรือแม้กระทั่งอนุสาวรีย์ ธนูที่ยิ่งใหญ่นะก็อยู่ข้างบนนั้นให้เราทำลาย มีลูกระบงระเบิด มี พูดง่ายๆว่าเป็นที่สำหรับซ้อมรบก็ว่าได้อะ เป็นที่สำหรับซ้อมรบได้เลย ไกลๆเรามีทหารด้วยนะครับ มีไก่ด้วยตัวหนึ่ง โอเคนะฮะ สำหรับเซตบ็อกนี้ก็น่าเล่นดีเหมือนกัน เดี๋ยวว่างๆก็มาเล่น มาหัดเล่นสร้างอะไรที่นี่นะฮะ สำหรับวิดีโอนี้แล้วก็เกมนี้ด้วยนะฮะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ทุกการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยฮะ ทุกการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ